คำทำนายดวงชะตา วันที่ 25 กันยายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ ภาพรวม สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ วันนี้เป็นวันที่เรื่องราวของความรัก การเงิน และความสุขจะโดดเด่นเป็นพิเศษ ดาวศุกร์ที่เป็นดาวประจำวันเกิดของท่านกำลังโคจรในลักษณะเซิร์ชหรือเร็วกว่าปกติ ในวันที่เป็นมหาสิทธิโชค พลังงานนี้จะเร่งให้โอกาสดีๆ ในด้านการเงิน และความสัมพันธ์ ปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วและชัดเจน ดาวศุกร์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของศิลปะ ความงาม ความรัก และทรัพย์สินเงินทอง วันนี้ท่านจะมีเสน่ห์ดึงดูดใจอย่างมาก การติดต่อเจรจาในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์จะราบรื่นเป็นพิเศษ เป็นวันที่เหมาะอย่างยิ่งที่จะลงทุนในความสุขของตนเอง การตกแต่งบ้าน การซื้อของสวยงาม หรือการใช้เวลากับคนที่รัก การงาน ในด้านการงาน ท่านจะมีความคิดสร้างสรรค์และมีสุนทรียภาพในการทำงานสูงเป็นพิเศษ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับงานที่ต้องใช้วิจารณญาณในเรื่องความสวยงาม เช่น งานออกแบบ ดีไซน์ ศิลปะ บันเทิง หรือธุรกิจเกี่ยวกับความงามและแฟชั่น การนำเสนอผลงานของท่านจะมีความน่าสนใจ และดึงดูดใจผู้คนได้อย่างดี วันนี้ยังเป็นวันที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและลูกค้า การใช้ความประนีประนอม และความมีไมตรีจิต จะช่วยให้งานที่ติดขัด สามารถดำเนินต่อไปได้อย่างราบรื่น สำหรับผู้ที่ต้องการหางานเสริม ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ ของสวยงาม หรืออาหารและเครื่องดื่ม มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จได้ดี การเงิน ดวงการเงินของท่านในวันนี้สว่างไสวและมีชีวิตชีวาเป็นอย่างยิ่ง พลังของดาวศุกร์ที่โคจรอย่างรวดเร็ว จะนำพาเงินทองและโชคลาภเข้ามาจากหลายทิศทาง มีเกณฑ์ได้รับผลกำไรจากการลงทุน การได้เงินจากงานศิลปะหรืองานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรืออาจได้รับของขวัญของมีค่าจากคนรัก หรือผู้ใหญ่ที่เอ็นดู เป็นวันที่ดีอย่างยิ่งในการเจรจาต่อรองเรื่องผลประโยชน์ การซื้อขายสินทรัพย์ หรือการลงทุนในสิ่งที่ให้ความสุขและมีมูลค่าเพิ่มในอนาคต เช่น งานศิลปะ ทองคำ หรืออสังหาริมทรัพย์เพื่อการพักผ่อน อย่างไรก็ตาม ความรักสวยรักงามอาจจะทำให้ท่านใช้จ่ายเงินไปกับของฟุ่มเฟือยได้ง่าย จึงควรตั้งงบประมาณในการใช้จ่ายเพื่อความสุขอย่างพอเหมาะพอดี ความรัก เรื่องของความรักถือเป็นจุดที่โดดเด่นที่สุดสำหรับท่านในวันนี้ พลังของดาวศุกร์ที่โคจรอย่างรวดเร็ว จะทำให้เสน่ห์ของท่านเบ่งบานอย่างเต็มที่ คนโสด ท่านจะเนื้อหอมเป็นพิเศษ มีคนเข้ามาสนใจและทำความรู้จักมากมาย มีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอกับคนที่ถูกใจ มีหน้าตาดี มีรสนิยมและมีฐานะทางการเงินที่มั่นคง ความสัมพันธ์สามารถพัฒนาไปได้อย่างรวดเร็วและโรแมนติก ขอให้ท่านเปิดใจและเป็นตัวของตนเอง คนมีคู่ ความรักจะหอมหวานและชื่นมื่นเป็นพิเศษ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเติมความหวานให้แก่กันและกัน เช่น การมอบของขวัญ การไปดินเนอร์ในบรรยากาศที่ดีๆ หรือการพูดจาภาษาดอกไม้ต่อกัน ปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ที่เคยมี จะถูกปัดเป่าไปด้วยบรรยากาศแห่งความรักและความเข้าใจ